สวัสดีครับผมนะ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทั้งหลายนะครับผม อยู่กับผม Sucreep5g ก็กลับมาอีกครั้งกับใน Minecraft โอเค ก็ วันนี้ผมก็มาแบบว่า ผมโหลดแบบหนึ่งมา เขาว่าจะเล่นไปสักพักหนึ่ง โอเคตอนนี้เขาแบบว่าอยู่ในโหมดสร้างสรรค์ นี่บ้านสีชมพูเลยเนี่ย ไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบว่าหายไปนานมาก โอเค แต่แบบนี้ผมก็จะสำรวจบ้านสักหน่อย บ้านสีชมพูก็ดูสวยดี ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านหรือเปล่า แล้วในนี้มาเข้ายังไงเนี่ย เข้าไปไงดี เดี๋ยวนะ โอเคมีของบางอย่าง เพลงใน Minecraft ก็แบบไม่ได้ฟังนานแล้วเหมือนกัน หากเสียงมันขัดข้องก็ต้องขอไว้ด้วย จะทุบเข้าไปดีไหมเนี่ย ไม่รู้ทางเข้า เอ๊ะงั้นก็ โหมดครีเอทีฟเนาะ นี่เป็นเตียง เดี๋ยวนะ นึกว่ามีทางลง อ๋อ โอ้ย ไม่น่าทุบเลย อ๋อมี ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงนะ ทางมันอับเดิน ก็ดูเหมือนเป็นบ้านแล้ว แบบสีชมพูนะ นี่อย่างว่า เป็นถ้ำเลยนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปยังไง ไม่ข่าวอัปเดตอะไรใหม่ก็เหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่มันแปลกใหม่ ใครมันก็ดูแบบว่า เปลี่ยนคล้ายๆโมเดล ยาที่มันส่องเห็นทางขวามือหาไม่เจอ จำได้ ทำก่อน เดี๋ยวให้ ทัดก่อนนะ ไม่ได้เล่นนานจำไม่ได้ เกมง่ายๆใครๆก็เล่นได้ ตอนนี้รู้สึกเบลอๆไม่ได้เล่นนาน ทางไปนี้ก็น่าจะดี แต่บ้านมันดูแปลกๆ ไอ้ที่แปลกก็คือมันไม่มีทางลงไปในห้องเลย มันมีแต่ห้องข้างแค่นี้ ช่าง ที่กีฬาน ก็ไม่เก่งอังกฤษขนาดนั้น บ้านก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาก นี่มันอะไรหรือเปล่าไม่ใช่ อ๋อเดี๋ยวนะ แล้วฟ้ามันไม่สว่างเลย มันไม่เช้าเลยเหรอ เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวมาดูนะว่าเข้ามาทำอะไร แต่เดินไปเดินมา ป่ามันจะเช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันแปลกๆ มีแต่ monster ส่วนก็คือมีประมาณนี้นะ แต่ก็มันแปลกๆที่ว่ามันไม่มีบันไดขึ้นไปบนห้องนอนนะ มีอะไรเบานะ อ๋อมีกัน วันนี้ผมขอแบบขี้เกียจหาอะไรบางอย่าง เดียวนะ ซึ่งเมื่อกี้ก็เพิ่งขยายจอมองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวนะมันจะเช้าแล้วใช่ไหม โอเค เดี๋ยวว่ามันเป็นแบบกลางคืน ต่อทั้งเกม ไม่รู้ไอ้เวอร์ชันไหน มันน่าจะมีแค่นั้นนะ โอเคที่โหลดมามันก็เป็นแบบ valentine อันนี้ไม่แน่ใจ ไม่ก็เก่งอังกฤษ มันมีบางคำที่ผมแบบว่าอ่านออก แต่ก็ต้องขอโทษด้วยเพราะแบบว่ามันเล่นนานก็เลยรู้สึกเบลอๆ เกมเหมือนดูสมจริงหรือเปล่า บางก็ดูค่อนข้างสวยดูหน่อยๆ ลองดูโอเคแต่แบบว่ามันก็ ไปเอาทุบกระจกนะ มันไม่มีทางขึ้นมาบนห้องเนี่ย วิวก็ดูสวยดู หน่อยๆ จากที่สำรวจมาก็น่าจะแบบว่าหมดเท่านี้มั้ง บ้านก็แบบว่าดูลึกลับดี มันไม่ค่อยมีอะไรมากมั้ง ถ้าใครสนใจผมก็จะหาลิงก์มาแบบว่า ลงลิงก์ให้ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์แต่ มันต้องมีเวลาสักหน่อย เดอะวาเลนไทน์ เดี๋ยวที่เหลือผมจะดูว่ามันอ่านว่าอะไร งั้นก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ผมไม่ค่อยมีเวลาเลย สำหรับวาเลนไทน์ในปีนี้